แล้วก็ปิดทองได้นะครับดอกไม้ธูปเทียนตามศรัทธานะครับไหว้ขอพรพระปางเปิดโลกนะครับ
นี้ คือ พระพุทธเจ้านะคะ อยู่ที่วัดบางพรหม อยู่เลยคะ
ขอพรพระปางเปิดโลกได้เลยนะครับ
สมุทรสงครามใช่ไหมคะ
ดอกไม้ธูปเทียนตามศรัทธา
ตรงนั้นเป็นโบสถ์นะคะ จ้ะเราบูชาพระพุทธเจ้ากันนะคะ ลอยความทุกข์โศกออกไปจาก ตัวเรา ลอยให้ทีได้ไหมอ่ะ จ้ะขอบคุณนะคะ สาธุสาธุ
ห้อง โดยให้คนพิการอิสระหนึ่งห้อง และคนปกติอีกเจ็ดห้อง หลัง
ยืนสิเขาจะถ่ายให้
อันนี้ต้นตะเคียนนะคะ
ไม่ไปยืนถึงจะรู้ความใหญ่
เหรอ อ๋อ
ไปยืนสิ
อืม บุญมาฝากท่านแม่ตะเคียนนะคะ
โอ้สูงเกือบเท่าสูงกว่าพี่นกอีก
นี่เหรอจับได้ไหม
ต้นใหญ่ต้นใหญ่สูงเท่าพี่นกเลย
จับได้ปะ เหรอ
สูง
ข้างในมีปูนปูนปะ
ต้นใหญ่มากเลยอ่ะ
ต้นใหญ่จ้ะ นี้เดี๋ยวไปให้อาหารปลากันนะ อยู่ใน ร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารนี้ค่ะชื่อร้านอาหารตาลพวา สวยมีเรือให้พายด้วย สะพานเดิน